สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ปอศักดิ์ศรีพาพี่น้องมาชมการจัดการสวนแปลงโดยการใส่รถคูโบต้าเป็นรถขุดสี่เสานิรภัยนะครับ พี่น้องครับ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวขึ้นราคาเดี๋ยวขึ้นอ่ารายละเอียดให้กับพี่น้องเบิ่งเอามาปรับปรุงสวนปาล์มนะครับ สวนปาล์มมักน้ำแต่บ่มักหึมนะครับและรถรุ่นนี้นะครับ เป็นรถที่มีน้ำหนักเบาสามารถใช้งานได้อย่างมากมายหลากหลายบ่ว่าสิขุดเสาบ้านขุดเสาเข็มอ่าฮั้ววางท่อครับหรือว่าเอามาเฮ็ดโคกหนองนาจกสาก็ได้คือกันครับอ่ะในการรับจ้างของวิสาหกิจเพิ่นในรถแมคโครรุ่นเล็กแนวนี้เพิ่นรับจ้างอยู่ที่ชั่วโมงละ หนึ่งพัน เป็นมื้อก็มื้อละ ห้าพัน แต่ว่าก็ได้งานหลายได้มื้อนี้เจ้าลาดฟาดพุ่นแน่ไปเบิ่งเห็นเนี่ยมื้อนี้ตั้งแต่เช้ามานี่จนบ่ทันฮอดเที่ยงตอนนี้ได้หลายร่องแล้วนะครับเนี่ยสวนปาล์มมันต้องเฮ็ดให้มันโน่นนะครับ ถ้าเฮ็ดให้มันมันหึมมันก็บ่ได้ผลผลิตนะครับปาล์มหลายๆต้นบ่ได้ผลผลิตเพราะว่าหึมนี่ล่ะเฮ็ดแล้วออกมาก็สิหน้าตาดีจังซี่นี่คือไร่นาที่หึมเป้งนางบ่บกเฮ็ดสวนปาล์มก็สิบ่ได้นะครับมันเฮ็ดสวนปาล์มบ่ได้เงินแนวนี้เอ้ามาเบิ่งกันว่ารถรุ่นน้อยที่เพิ่นเฮ็ดงานนี่คือรุ่นใดนะครับ มาเบิ่งกันสำหรับต้นไม้เล็กๆน้อยๆของเพิ่นตอเตอนี่เอาออกได้เบิดนี่นี่นี่ตอม้วนนี่ครับเอาออกได้เบิดเลยปาล์มนี่มันหึมแห้งนี่นี่นี่ปาล์มมันหึมแห้งแล้วรถใหญ่มันเข้าบ่ได้รถใหญ่เป็นพวกบักคักๆนั่นเข้ามานี่มันโลมมองนี่เขาเอิ้นว่าเหมืองเหมืองหรือว่าห้องหรือว่าห้วยเก่าดันดินดันต้นไม้ลงมาร่วมกันอยู่หม่องนี้รถใหญ่ก็บ่กล้าลงรถไถก็บ่กล้าลงนี่ปาล์มสามปีกว่าหาวิธีการแก้บ่ได้จนมาพ้อรถไถรถรถไอ้แมคโครน้อยรุ่นนี้นะครับจัดไปเลยรุ่นนี้ราคาบ่แห้งแต่ว่าเครื่องแห้งอ่าพาพี่น้องมาเบิ่งการเฮ็ดงานเลยพาพี่น้องตามมาเบิ่งการเฮ็ดงานของเจ้าคูโบต้ารุ่นนี้เปิดป่าปาล์มเปิดผ้าม่านกั้งไปนำเนี่ยตามมาเด้อบัดนี้เด้อการเฮ็ดงานก็สิค่อนข้างที่จะเนียนและก็เสียงค่อนข้างที่จะเงียบคนขับบ่บ่จำเป็นที่ต้องใส่หูฟังรุ่นนี้เป็นรุ่นบ่มีตู้แอร์ถ้าเป็นรุ่นมีตู้แอร์ก็ราคาเพิ่มขึ้นประมาณแสนหนึ่งนะครับรุ่นนี้เนี่ยรุ่นยูห้าสิบห้าใส่ได้เลยนะครับการคล่องตัวในการเข้าหน้างานขนาดปลูกปาล์มนี่เนี่ยมึงดิพวกหญ้าพวกอีหยังต่างๆเนี่ยดึงออกได้โดยง่ายโดยบ่ทำลายพวกต้นไม้ของเฮาบ่ทำลายสวนปาล์มบ่เฮ็ดให้ง่าปาล์มหักง่าปาล์มบ่ได้หักจักง่าอาพาเบิ่งอีกจักหน่อยนึง นะครับ เนี่ยการเฮ็ดงานของเพิ่นเนี่ย ให้พี่น้องเขาเบิ่งเลยนะครับ ดินนี่เป็นดินน้ำ เดือนไหนน่ะเดือนมกราคมแต่ว่าหม่องชลประทาน มันก็สิมีน้ำขังอยู่จังซี่ตลอดเวลานะครับน้ำขังหลาย ก็ให้เกิดแบบว่าปาล์มเนี่ย ฮาก จากฮากขาวๆกลายเป็นฮากสีดำบ่ดูดหนังทั้งสิ้นบ่ดูดธาตุอาหารหรือบ้านเฮาเอิ้นว่าหึ่มปาล์มชอบน้ำแต่ไม่ชอบน้ำขังจำเป็นต้องเฮ็ดร่องแต่ว่าแปลงนี่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดร่องแต่ที่แรก รถไถใหญ่รถแมคโครใหญ่ลงบ่ได้ก็ใส่รุ่นนี้ล่ะครับรุ่นนี้ล่ะเจ๋งจริงเลยนี่ ราคาก็พอไปพอมาเด้ อ่ะแพนไปให้พี่น้องเบิ่งแหน่หุ่นเป็นจังไดคลองหลังจากที่เฮ็ดแล้วเป็นจังไดแหน่ นะครับ ตัวนี้เจ้าของเพิ่นต้องการแบบว่าแค่ แค่อันบาทเดียวนะครับพี่น้องครับจกมาเป็นร่อง ร่องลึกอยู่ที่เจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับ ความลึกของร่องเจ็ดสิบเซนติเมตรเท่านั้นนะครับซ้ำนี่ก็เพียงพอแล้วห้าสิบเซนติเมตรก็พอแล้วว่าแต่ทั้งๆเนี่ย การระบบการจัดการแต่ว่าถ้าผู้ใดที่เฮ็ดสวนปาล์มบ่าวศักดิ์ศรีแนะนำเลยว่าสวนปาล์มนะครับควรจะบริหารจัดการก่อนปลูกให้มันแล้ว เฮาบ่ต้องมาเฮ็ดแนวนี้แต่ถ้าผู้ใดเฮ็ดพื้นที่ของเจ้าของแล้วก็บอกว่าเออมันน่าจะปลูกได้มันน่าจะปลูกงามเราปลูกไปก่อนพอปลูกไปก่อนเจอปัญหานี่ เอิ้นใช้บริการเพิ่น นะครับเป็นแมคโครน้อย นะครับผู้ใดอยากใช้ไปเอาไปเฮ็ดงาน เฮ็ดเอา ค้าขายให้เอาเงินเนาะครับนอกจากสิจะไปขุดหัวเอาไปเฮ็ดงานก่อสมก่อสร้างวางท่อระบายน้ำต่างๆนะครับสามารถติดต่อ ได้เลยนี่ การเฮ็ดงานก็ค่อนข้างจะไวเด้ แนมเบิงนะครับแนมเบิงมุงกีหน่อยๆแต่ว่าตักบาทได้ก็เต็มมุงกีเลยเนี่ย การเฮ็ดงานคล่องโต ทุกหม่องแล้วครับตอนนี้เฮามันมีที่หน่อยบางเทื่อเฮาเอารถแมคโครใหญ่มามันอาจจะบ่ตอบโจทย์กับ กับการเฮ็ดนะครับแต่เฮาแมคโครน้อยมาแนวนี้ มันเข้าได้ทุกหม่องทุกบ่อนนะครับไปข้างๆเฮือนเฮาก็ได้อยากได้บ่อหลังบ้านอยากได้คลองใส่ไก่อยู่หลังบ้าน รถใหญ่เขาบ่ได้รถน้อยเขาได้น้ำหนักก็บ่หลาย สำหรับผู้ประกอบการที่อยากได้รถคันนี้นะครับพี่น้องครับติดต่อไปที่เบอร์เซลของเพิ่นคูโบต้าเจริญชัยอุบลราชธานีนะครับ คุยกันได้แล้วว่า เอามาใส่อยู่นี่เท่าที่เอามาใส่อยู่วิสาหกิจนี่กับประมาณโอ้ยสองปีแล้วครับเนี่ย สองปีรถบ่มีปัญหาเลยนะครับค่อนข้างที่ว่าทนทานอยู่พอสมควรสำหรับรุ่นนี้นะครับการใช้งานก็บ่ได้หนักหนาอีหยังสำหรับเพิ่นเนาะขุดร่อง ต่างๆยกร่องต่างๆต้องยกให้เพิ่นหรือว่างานขุดสานะครับ มือหนึ่งมันก็บ่หลายบาทนะครับการใส่คนงานแรงงานต่างๆก็น้อยบ่ต้องเสียค่าเมทแนนรถสิบลงสิบล้อมาแก่ ตัวนี้ก็เป็นการตอบโจทย์คนรุ่นใหม่ๆที่อยากมีรายได้จากการเป็นคูโบต้านะครับ แล้วก็เสริมในเรื่องของการเฮ็ดปาล์มก่อนที่จะเป็นปิดคลิปนี้ลงนะครับ พี่น้องครับ อยากบอกพี่น้องที่เฮ็ดสวนปาล์มทุกๆท่านเด้อ ปาล์มชอบน้ำอยากได้น้ำ เฮามีระบบน้ำเดินให้เพิ่นก็ได้ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เพิ่นบ่ชอบเลยก็คือมันหึม น้ำท่วมหึมอยู่เป็นประจำ ต้องขุดร่องต้องยกร่อง ต้องแก้ไขแปลงของท่านถ้าอยากให้ได้ผลผลิตนะครับ พี่น้องครับอ่ะนี่นะครับเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งในการทำงาน เดี๋ยวคลิปหน้ามื้อหน้าบ่าวศักดิ์ศรีสินำเสนอให้พี่น้องเบิ่งอีกนะครับอ๋อ โอเค สมมาพาควรเก็บเวลามื้อหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ